แล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วทายประท่านเอกอภิรัส OFFiCIAL ใช่ล่ะควายออกลูก
โอ้ยถ้าพลาดอีกเพื่อนจะก้องกระเด็นหลายกว่าเอกเพื่อนคือเก่าล่ะ
เอา คือตัวใหญ่แท้ ลูกสร้างอุดร แม่มันหายบ่
อ้าว ลูกห้วยหรือลูกสร้าง
ลูกควาย ป้าดตัวบักใหญ่
เนี่ยฉันคือว่าเนี่ยเจ้า
เมษาลูก
อย่านะ เอา ยับก่อน
ไปพี่น้องป้าดตัวบักใหญ่ เมื่อกี้นะแหงคัก อ้าวแสนซับ
อ้าว
ลาลาเอาอันถุงกล้วยมันได้ละ
ข้างนี้มันยืนทุกตัวเลย
เออ
แต่อีน้ำ
ป้าตัวบักใหญ่ เอายันยังไง
ขาของ
ยันยังไงพอ ขาหน้าหรือขาหลัง
ขาหนามันบวม
ยันยังไงมันเป็นอีหยัง
มันเหยียดไปขนาดนั้นครับ เนี่ยมัน นั่น ขาหักเสียมยำ เจ็บใส่ตัว
อุ้ยมันผิดปกติป่ะนี่
พอตอนมันยางได้อยู่ตอนคิดว่ามันขาแอนมา
เนาะ ควายสูงหรือเปล่า
เป็นขาแอน แล้วมันว่า
ขามันท่านแข็งหรือเปล่าพ่อ
ฮะ
ขามันท่านแข็งอ่ะ
อาจจะเป็นขาขั้นนึงแต่เป็นแต่ขาเนี่ยเป็นขานี่ขาเดียวเนี่ยขาข้างขวา
เออ
ทำเงี้ย5 ทุ่มพอลุกมาเบิ่งว่าบ่ออกมันก็ธรรมดาปกติ บัดนี้ตี 4กล้วยขึ้นแหง่แล้วลุกมาอีก
เอาออกจ้อย
พูนไปนอนอยู่พุ่น
<laughs>
คือพอข่อยดิ ไปลงไปเบิ่งไงว่ามันออกระบอกเพิ่นว่ามื้อเช้ามันคือออกลูกอยู่ดิ
ป๊าดมางัวหน่อยตัวนั้น
พอย่างไปแล้วมันอันออกจนมันแห้งล่ะ
คันแม่น อันนั้นไปข้างสา
เออ ตก
เรียบร้อย บ่แม่นเอาไว้มันเรียกออกไป
เออไป
หนูมันตกที่หัวหักหมด
มานี่แล้วลงมา <laughs> อ๋อ คือน้ำดีแท้
เอามาใหม่ไกลเป็นตาซ่า
เออสูงบ่คัก
ของไปไว้ไกลสิท่านหอในจำแล้ว
มานี่ดูตัวเล็ก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหามา
สาวน้อย
สาวน้อย
มาหลินหอด
แม่นหยังล่ะซุเป็นหยังบ่ซั่นท้อ ใครแล้ว อุ้ยมันเฮ็ดทางปล่อยมันหล่นเด้อพ่อ
นั่นแหละมันใครหม่องมันอยู่
อุ้ยใครแล้วพะนะอุ้ย พี่น้องใครแล้วพี่น้อง
แล้วก็
ฮะ
คนหมุนเล่นคนหัวมัน
หัวเนี่ยอันนี้มา
มันไหลอยู่บ่
ขออภัยในความเสียงดัง เออ โอ้ย ย่างหนีมันเศร้าซ้ำ
ทีหลังมา
<laughs> เอาอีหยัง เอาเกิดอีหยังเกิดพี่น้อง
มานี่ โอ้ยเจ้าที่แรงอีหลี
<laughs> เจ้าที่แรงบ่
เออ เพราะอะไรอย่างกล้วยกล้วยแบบมาแลนใจ
บ่
มัน แล้วมาแลนใจ
ป้าดอีนี่มาตาสร้างแท้มานี่ดู
มาเนี่ยหำมา มาเนี่ย
อู้แต่อ่อนเรื่องเขามีขามงาม
ป้ามันคือขาแอ่นว่ะ
เออมันขาเดียวมันแอน
พี่น้องผู้ใดรู้ว่าเป็นหยังควายคือขาแอ่น อั่น
มันเป็นกระเทย
คนละแอ่น
นั่น เขาไปกับธรรมดาแต่ว่าบัดเวลามันยืนแอนบับไปรถ
โอ้ข่อยว่ามัน
อุ๊ย
ขามัน
ขาบ่ทันได้แข็งซื่อๆดอกข่อยว่า
คือกระดูกขามันนี่มันอ่อน
บ่นะบ่มันว่าเห็นบ่นั่น
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
งัวน้อยเป็นตาซังแท้
ตอน
ขามันคือจิกดีแท้ฮึ
กับอีคำพูดนี่นอนกอดกันละม่อม
<laughs>
วังสามสี่มือไปพูดไปค่อยนอนไปพูด
อย่าซนเด้อลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใบนะใบนะโอ้ย
เออบ่เลียคักแท้
แต่ว่าคนอื่นบ่ให้ใบวะ
เออ ลูกช้าง
แต่ว่าหำ
อุ้ย
ใช้เบิ่งใครวะ
ลูกสร้างพี่น้องตีว่าเอาสร้างมาเลี้ยง
เออคือใส
ลูกช้างอุดรเหรอ
ใช่ ลูกช้างอุดร
ทาง
มันคือขาแอ่นพี่น้องผู้ใดรู้จัก เดี๋ยวสิเอาไปโพสต์ในอันนั้นอยู่ว่า
นั่นมันเป็นขาหน้าขาหน้า
เออ
ขาข้างขวาขาหน้าข้างขวา เป็นจังไดของมันซั่นดิ แอนแบบแทงเนาะ
โอ้ๆๆๆเหยียบลูก
ยางกับยางอ่อนแต่ว่ายางได้วะแต่ว่าเวลายืนขาแอด ขาก็คือคนหนึ่ง
กูว่าควายสูงมันเป็นจังซั่นล่ะ
แม่นบ่ของผู้อื่นออกก็คือบ่เป็นหยัง
ตัวอื่นออกมาสิยืนขยโยอันว่าล่ะอันนี้ยืนคักแอนแบบแทง
มันบ่ทันได้แข็งเสียเลยเสียเดี๋ยวนี้
เออ
คันมันเดินได้อยู่มันบ่เป็นหยัง
ข่อยก็ว่ามันเพื่อนได้แข็งเลยเบิ่งถ้ามันแข็งแล้วปุ๊บมันแลนเลย
แต่ว่า
มันทันได้แข็ง
<laughs> คนละแข็ง
อัตลักษณ์เล่าไปชัดซ้ำมันของ
เนาะอีนั่นชัด
นั่น
ตัวแม่พร้อมแล้วชัดแรงตัวนั้น
เอาออกไปว่างันนี่ เอาออกไปแล้วตัว
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอยู่
ขันเข้าไปได้เมื่อใส่เสียเพี้ย
ไอ้ว่าเรียนมันเลยจักโตนี่
ฮะ
เดียวอยู่จักโต
สิออกอีกตัวหนึ่งหรือสองพอ
ตัวนั้นออกแค่แต่ว่าจะสิเดินว่าบัดนี้แต่ว่าแม่นี่สงสัยอยู่
เลิศ พวกนี้ต้องกินแบบตอนเนี่ย
ที่เนี่ยสอง
อีกสองแม่บ่ งัวอีกควายอีกสองตัว
ก็จะได้มากินแบบต่อเนื่องเลยนะสาว
เรียบ งอ งออู้ยเป็นบ่าวแล้วลูกข่อย โอ้ย กล้วยแม่เป็นถุง มาบัดนี้เป็นบ่าวแล้วแม่สีเพิ่นบัดนี้อู้ย ลูกชาย รอแล้วรอแล้ว
รอ
บักรอแล้วบัดนี้ นะเอ็มเตรียม จำได้ตะกี้คุณยุยๆเนาะเอ้ย
แต่มื้อแรกยังคนหยองมาสั่น
เออ รอแล้วลูกพ่อ
อยู่ครบทุกตัวแล้วพี่น้องเนี่ยอาณาจักรศิวดลฟาร์ม หมู่บ้านแล้วมีการ
เออ
ไปหอดที่สอนแล้วบ่ยอมนอนหมู่บ้าน
พี่น้องเออข้อยอยากสิเว้าเพิ่นว่า10โลว่าซั่นข้อยไปบาง40มันแม่นตั๋วคักตั๋วแหน่
หมู่บ้านหอดที่สอนแล้วบ่นอนอัน เพิ่นนอนที่โลดผมก็เลยว่า
โอ้ยงามงาม
ช่วยง่วงมาก
ลูกชายข้อยหล่อเลย
โลดเนี่ยใช่ป่ะเราผมบ่นอนแล้วก็มี
สีเกต สีเกตลูก อุ้ยสีเข้มครับอีกสีเกต นำโชค พารวยพารวยโอ้ โอ้ ไป สาวน้อย หอบ หนูเป็นสาวหรือยังลูกหืม หนูเป็นสาวหรือยัง ไหนมาสิโอ้ เดี๋ยวเอากล้วยมาสู้กิน สาวน้อยเมื่อไหร่เธอจะท้อง อะ เมื่อไหร่เธอจะท้องเนี่ย โอ้โหฮ่าฮ่าเลยเนี่ย ดูอีกตัวไหนพี่น้องตัวนั้นยืนแอนงามสั่น รจนา รจนาคนสวยลูก ลูกสาวคนสวยแล้ว ว่าไงลูก หาน้อยหาหน่อย ตัวนี้ก็แม่นำโชคแม่นำโชคทองแล้วครับทอง KF31 นี่ตัวนี้ ลูกหลักนะ สาวรจนาเนี่ยงาม สาวฮานอย อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน นะครับบ๊ายบาย โอ้ ไปเลยตัวเล็ก นี่ มันหยุยแท้ลูก <laughs> บ๊ายบาย